ปิดท้ายช่วงนี้นะครับไปดูเรื่องราวที่โอ้โหหวาดเสียวสำหรับแรปเปอร์สาวคนนี้คีซอมนะครับที่ไปร่วมงานของงานหนึ่งแล้วก็ไปพักห้องเดียวกับ
ค่ะ
staff ที่เป็นโควิด
อืม
-19 แต่ล่าสุดนะครับมีการไปตรวจเรียบร้อยแล้วก็ไม่ติดโควิด
อืม
-19 ครับ ทาง First One Entertainment นะครับซึ่งเป็นเอเจนซี่ของแรปเปอร์สาวอย่างคีซอมครับได้ออกแถลงการออกมาแล้วนะครับว่าผลการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 ของคีซอมออกมาเป็นลบหลังจากที่เธอครับได้อยู่ในห้องพักรวมร่วมกับทีมงานของวงเกิร์ลกรุ๊ปอย่างวง Everglow ซึ่งมีการยืนยันออกมานะครับว่ามี staff ของ Everglow เนี่ยติดไวรัสโควิด -19 ครับ ส่วนแถลงการของทาง First One Entertainment ใจความบอกว่าคีซอมซึ่งอยู่ในระหว่างการโปรโมทเพลงใหม่อย่าง Primero ได้ไปร่วมรายการ The Show ครับที่มีวง Everglow ไปร่วมด้วยโดยหลังจากที่รู้ข่าวว่ามีทีมงานของทางวงเกิร์ลกรุ๊ปติดไวรัสโควิด -19 ส่วนคีซอมครับที่อยู่ในห้องพักเดียวกันกับ staff ของ Everglow เนี่ยที่ติดไวรัสเนี่ยนะครับก็มีความจำเป็นที่ต้องไปตรวจหาเชื้อซึ่งก็รวมถึงทีมงานของคีซอมทุกคนที่อยู่ในห้องพักเดียวกันด้วยครับ
ซึ่งถือว่าเป็นโชคดีนะคะที่ผลตรวจของคีซอมและทีมงานทุกๆคนของเธอนั้นออกมาเป็นลบค่ะและถึงแม้ว่าผลตรวจจะออกมาเป็นลบนะคะแต่ว่าเธอเองก็ได้ทำตามคำแนะนำของทางรัฐบาลเกาหลีด้วยการยกเลิกกิจกรรมของตัวเองทั้งหมดและจะกักตัวอยู่ภายในบ้านเป็นเวลากว่า2สัปดาห์ค่ะ ส่วนตัวคีซอมเองนะคะก็ได้บอกกับแฟนๆผ่านทาง Instagram ค่ะว่าตัวเธอเองนั้นสบายดีและขอให้แฟนๆของเธอทุกคนสวมหน้ากากและล้างมือบ่อยๆด้วย
โอ้โหถือว่าโชคดีมากเลยนะครับเพราะว่าอยู่ในห้องพักเดียวกันเลยแต่ไปตรวจแล้วไม่เจอเนี่ย
ค่ะ ใช่ ถูกเพราะว่ามีความเสี่ยงมากๆเลยนะคะแต่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เกาหลีใต้ยอดตัวเลขก็คือน้อยลงต่ำกว่า50คนในรอบหลายเดือนด้วยอันนี้ก็เป็นข่าวดีเหมือนกันนะคะ
ครับ ใช่แล้วนะครับ